ถ้ามองจากข้างล่างจะเห็นความสูง สูงมากๆเลย น่าจะประมาณ 7-8 เมตรได้ อันนี้จะเป็นประตูทางเข้าสมัยก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้ คล้ายๆอันนี้ อันนี้คือรูปภาพที่เขาจำลองขึ้นมาให้ชม อันนี้ก็จะเป็นกำแพง
We sit here, man.
โอเค
I think it's better.
Right.
Sit on the ground, right? I'm fine with that.
No problem. สามีเหนื่อยแล้วสามีพักกินข้าวไอกินขนม Papa, can I take this about pup? I see one poppy flower. มาเจอดอกป๊อปปี้ อันนี้เป็นดอกป๊อปปี้กำลังบานได้หนึ่งดอกสวยงามเลย แต่อยู่ในฟาร์มชาวบ้าน มันจะเป็นฟาร์มของชาวบ้านเขา สวยงามบรรยากาศดีมาก